ทริปนี้เริ่มต้นจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เราออกเดินทางไประนอง โดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลขสี่ ผ่านจังหวัดชุมพร ชมวิวสองข้างทางที่ค่อยๆเปลี่ยนจากทะเลสู่ภูเขา
Let's
ในไม่ช้าเราก็เข้าสู่บรรยากาศเงียบสงบของจังหวัดระนอง
ถึงระนองแล้ว ระนองแล้ว
ก่อนเข้าตัวเมืองเราแวะไหว้พระที่วัดหงาว วัดเก่าแก่ที่มีพระพุทธรูปใหญ่ และวิวภูเขาหญ้าสุดตระการตา เที่ยงนี้เรามาหาอะไรกินกันที่ร้านดังของระนองคุณหลิด หลายคนแนะนำว่าหมูอ่องกับปลาทูทอดน้ำปลากะปิคือของเด็ดที่ต้องลอง เราต่อท้ายด้วยปูนิ่มทอดของเด็ดอร่อยดี แล้วเข้าพักที่เดอะกาล่าโรงแรมเล็กๆ บรรยากาศอบอุ่นท่ามกลางธรรมชาติ ถือว่าโอเคเลยอยู่ในเมือง
โอ้ บ่อน้ำแร่ถึงแล้วนะคะ
ช่วงบ่ายเราแวะมาที่บ่อน้ำแร่รักษาวาริน
ความร้อน
บ่อน้ำแร่ธรรมชาติชื่อดังกลางเมืองระนอง ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำแร่ที่ใสสะอาดไม่มีกลิ่นกำมะถันและอุณหภูมิกำลังดี แช่สบายสบาย ต่อด้วยภูเขาหญ้าทุ่งเขียวกว้างใหญ่ไร้ต้นไม้แต่สวยงาม เหมาะกับการถ่ายรูปสุดๆ ท้ายด้วยมื้อเย็นกับราดหน้าเจ้าเด็ดของระนอง เช้าวันที่สองเริ่มต้นด้วยอาหารเช้าจากโรงแรม จากนั้นมุ่งหน้าไปแช่น้ำแร่อีกครั้งที่บ่อพรรั้ง น้ำใสบรรยากาศดีเงียบสงบ แล้วมาต่อกันที่มื้อเที่ยงเราไปร้านริมเลเคียงเล อาหารทะเลสดวิวดีลมดี นั่งกินไปมองทะเลไปสบายใจสุดๆ ช่วงบ่ายเราแวะขึ้นจุดชมวิวเขาฝาชี จุดชมวิวที่มองเห็นภูเขาสลับซับซ้อนแบบสุดลูกหูลูกตา ก่อนกลับบ้านเราแวะปิดท้ายที่วัดปากจันวัดท้องถิ่นเล็ก สงบเรียบง่ายขอพรให้เดินทางปลอดภัย